นะคะก็เล่าก่อนนะคะ อดีตของน้องกันก็คือเป็นนักเรียนนักศึกษาตอนที่มาเจอ ZURIEN ยังเป็นนักเรียนอยู่นะคะ เข้ามาธุรกิจ ZURIEN เพราะว่าต้องการให้คุณแม่นะคะได้ใช้เครื่องกรองน้ำให้คุณแม่ได้ซื้อเครื่องกรองน้ำ Beyond Water แล้วก็ได้กินผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Beyond ค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่มีป่วยค่ะ เป็นผู้ป่วย ถือว่าคือในบ้านป่วยทั้งหมดหลาย ๆ คนในบ้านก็มีปัญหาสุขภาพนะคะ คุณยายเป็นเบาหวานความดันกินยามาตั้งแต่น้องกันจำความได้นะคะเอ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ เป็นพบเชื้อของมะเร็งลำไส้ ซึ่งพอเรามาเจอ ZURIEN นะคะ พอเรามาเจอ ZURIEN เราเห็นว่าเครื่องกรองน้ำ Beyond Water เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราได้ดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Beyond Water นะคะ จะสามารถป้องกันมะเร็งได้น้องกันได้ยินแค่นี้ค่ะ สามารถป้องกันมะเร็งได้จึงสนใจมากๆนะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ซ้ำๆที่เอเจนซี่ค่ะ สวัสดีแม่น้องไนท์คนสวยจากพนาค่ะ นะคะ ส่วนตัวน้องกันเองเนี่ยก็มีสุขภาพที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ดีมากๆ เมื่อก่อนไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์ ZURIEN โดยแท้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก่อนเจอตอนเจอ ZURIEN เนี่ยน้องกันมีน้ำหนักมากกว่าร้อยกิโลกรัมนะคะ ปัญหาสุขภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงมีมากมีเยอะมากๆนะคะ แต่แค่ไม่ได้เป็นมะเร็งเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นคนที่เป็นหนักสุดที่ในบ้านเราก็คือเป็นคุณแม่นะคะ คนที่หนักที่สุดในบ้านก็จึงเป็นคุณแม่ น้องกันเข้ามาในธุรกิจ ZURIEN ย้ำอีกทีนึงนะคะ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยากมีรายได้กับธุรกิจ ZURIEN เพราะตอนนั้นตัวเองก็ยังเรียนหนังสืออยู่แค่มัธยมเองค่ะ ทุกคนค่ะยังอยู่แค่ม.ปลายนะคะ ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องราวของรายได้อะไร แต่มาเห็นว่าเออมาพบวิทยากรที่เขาบรรยายเครื่องกรองน้ำ Beyond Water ท่านบอกว่าวิทยากรวันนั้นท่านบรรยายว่าเครื่องกรองน้ำ Beyond Water ZURIEN นะคะ สามารถ น้ำที่ ถ้าเราได้ดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Beyond Water จะสามารถเป็นน้ำป้องกันมะเร็งได้ น้องกันได้ยินแค่นี้นะคะ โดยที่แบบคือมันเป็นคำแค่คำเดียวแต่มันสะกิดใจเราไงคะ จึงทำให้เราได้เข้าเรียนรู้ต่อเนื่องค่ะ ได้มาเรียนรู้เรื่องเครื่องฟอกเอ่อเครื่องกรองน้ำ Beyond Water นะคะ จริงๆแล้วเครื่องกรองน้ำของเราไม่ใช่เครื่องกรองน้ำนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำแร่ด้วยซ้ำเป็นเครื่องทำน้ำแร่พลังงานแม่เหล็กนะคะ แล้ววันนี้เขาบอกว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Beyond Water เพราะหนึ่งเลยค่ะ เป็นน้ำที่สะอาดสะอาดมากๆทุกคนเจ็ดท่อกรองนะคะในในเครื่องกรองน้ำของเรา คุณสามารถย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้ มีวิทยากรสุดยอดวิทยากรมาเปิดเครื่องกรองน้ำแต่ละไส้ให้ทุกคนดูแล้ว แต่วันนี้ต้องการมาแบ่งปันในส่วนของผู้บริโภคนะคะที่ประทับใจมากๆนะคะ ก็คือเจ็ดท่อกรองสิบสามขั้นตอนในการกรองเนี่ยหนึ่งเลยน้ำของเราสะอาดมากๆนะคะ สะอาดแบบไข่ปิงไข่พยาธิเชื้อโรคไม่สามารถผ่านได้ทุกคนค่ะ ที่สำคัญสาสามารถกรองโลหะหนักได้ ซึ่งที่ชลบุรีแบบเนี้ยที่ชลบุรีเนี่ยค่ะมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะคะ เราจะรู้ว่าปัญหาน้ำเนี่ยไม่ต้องกรองกินเลยค่ะ บางทีต้องกรองอาบด้วยซ้ำนะคะ แต่โชคดีที่มาเจอเครื่องกรองน้ำเครื่องทำน้ำแร่ Beyond Water นะคะ นอกจากเป็นน้ำที่สะอาดแล้วตัว เค ดี เอฟ ห้าสิบห้า ใช่ไหมกิโลละเป็นแสนเลยนะคะ จดลิขสิทธิ์จากอเมริกา แต่ ZURIEN เอามาใส่ไว้ในให้ให้เราในเครื่องกรองน้ำเอ่อเครื่องทำน้ำแร่ Beyond Water นะคะ เค ดี เอฟ ห้า ห้า เค ดี เอฟ ห้าสิบห้า สามารถกรองได้แม้กระทั่งสารกัมมันตภาพรังสีทุกคน สารกัมมันตภาพรังสีอะทุกคนมันยังกรองได้น้องกันคิดแค่นี้นะคะ ดังนั้นเราถือว่า เราอยากได้เราต้องการให้เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้เครื่องทำน้ำแร่ ZULIAN เนี่ยเข้าไปอยู่ที่บ้านเรานะคะ รู้อย่างเดียวว่าดี รู้อย่างเดียวว่าดี แล้วก็มาบอกคนที่บ้านใหม่ ๆ ไม่ได้เชื่อค่ะ แต่เรามั่นใจว่ามันดีแล้วก็พูดไปพูดแล้วพูดอีกก็สุดท้ายแล้วก็ได้เครื่องกรองน้ำนี้เข้ามาอยู่ในบ้านของเรา